เหลยจวิน CEO ของ Xiaomi ออกมายอมรับเต็มปากว่าได้ซื้อรถยนต์ Tesla Model Y ถึง สาม คัน เมื่อช่วงต้นปี เพื่อมาถอดรื้อและเรียนรู้เกี่ยวกับแต่ละชิ้นส่วนของ Tesla Model Y แต่ไม่ได้ Copy แค่อาจจะ reverse engineering เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่เป็นกระแสกันอีกครั้งนะครับสำหรับแบรนด์ Xiaomi ที่ตอนนี้มีกระแสทั้งเรื่องของ smartphone ที่เป็นประเด็นกับ Apple และรถยนต์ไฟฟ้าที่ตอนนี้ก็อาจจะเป็นประเด็นกับ Tesla อีกครั้ง ซึ่งล่าสุดนะครับ ทางคุณเหลยจิน CEO ของ Xiaomi ก็ได้ออกมายอมรับอย่างเต็มปาก ว่ามีการซื้อรถยนต์ไฟฟ้าอย่าง Tesla Model Y ถึง สาม คัน ในช่วงต้นปี แล้วมาถอดรื้อศึกษาดูชิ้นส่วนแต่ละชิ้นของ Tesla ซึ่งทางคุณเหลยจินนะครับก็ยอมรับว่า Tesla Model Y เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ดีจริงๆ ถ้าหากผู้บริโภคไม่เลือก Xiaomi วาย ยู เซเว่น สามารถพิจารณาเลือก Tesla Model Y ได้เลย ถึงแม้ Tesla Model Y จะแพงกว่า Xiaomi วาย ยู เซเว่น ถึง หนึ่งหมื่น หยวน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณเหลยจินจะดูถูกผู้บริโภคที่เลือก Tesla Model Y หรือรถยนต์ Tesla Model Y เลย และนอกจาก Tesla Model Y นะครับ คุณเหลยจินยังแนะนำให้ผู้บริโภคลองพิจารณาเลือกดู รถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์หลี่ออโต้โดยเป็นรุ่น Li แอล ซิก ได้เลย ซึ่งยังมีการทิ้งท้ายว่าการพัฒนาของรถยนต์ไฟฟ้ามีความแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆ ตามคลิปนี้เลยนะครับ
我们今年年初买了三辆 Model Y，一个一个零部件拆，一个一个零部件学了啊！我觉得 Model Y 真的是一辆好车。如果各位不选 Model 啊，不选预期的话，可以考虑一下 Model Y 啊。当然，国内别的车也不错啊。明天晚上理想 i 六也发布，也可以考虑一下理想 i 六啊。
สำหรับการที่คุณเหลยจิน CEO ของ Xiaomi ออกมายอมรับว่าได้ซื้อ Tesla Model Y แล้วถอดทีละชิ้นออกมาศึกษา อาจจะไม่ใช่การ Copy แต่เป็นการ reverse engineering หรือวิศวกรรมย้อนกลับ ซึ่งก็คล้ายๆกับบริษัทหลายๆ บริษัทที่ทำการพัฒนา Product ด้วยวิธีนี้ ซึ่งกระบวนการ reverse engineering นั่นก็คือกระบวนการวิเคราะห์เพื่อทำความเข้าใจในการทำงานและโครงสร้างของ Product หรือระบบสำเร็จรูปต่างๆ โดยการแยกชิ้นส่วนหรือวิเคราะห์ข้อมูลจาก Product นั้นๆ เพื่อนำไปสร้างแผนผลิตภัณฑ์ใหม่ที่มีหลักการทำงานเหมือนกัน หรืออาจจะมีการปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น ซึ่งวิธีนี้นะครับก็มักจะใช้ในหลายอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผลิต เรื่องของ Innovation และเทคโนโลยี และเรื่องของความปลอดภัย โดยขั้นตอนพื้นฐานของการ reverse engineering นะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่การเก็บรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ Product ต้นแบบอย่างเป็นระบบเพื่อทำความเข้าใจกับวัสดุคุณสมบัติและกระบวนการผลิต จากนั้นก็วิเคราะห์ถึงโครงสร้างและ function โดยการแยกชิ้นส่วนอุปกรณ์หรือวิเคราะห์รหัสโปรแกรม เพื่อทำความเข้าใจการทำงานในแต่ละส่วนนำไปสู่การสร้าง Product ใหม่ จากการนำข้อมูลที่ได้มา เพื่อสร้างผลิตภัณฑ์หรือโปรแกรมใหม่ๆ ที่ทำงานได้คล้ายกัน หรือเหมือนเดิม หรืออาจจะดีกว่าเดิม ซึ่งก็อาจจะเป็นการประยุกต์ใช้หรือว่าทำขึ้นมาใหม่เองทั้งหมด โดยการ Reverse Engineering นะครับ ก็มีการประยุกต์การใช้งานในการพัฒนา Product อย่างการสร้าง Product ใหม่ที่ไม่มีแบบ หรือฟื้นคืนการออกแบบเก่าๆที่ล้าสมัย เพื่อปรับปรุงให้ดีขึ้น หรือพัฒนาสินค้าของคู่แข่ง จากการศึกษาคู่แข่ง หรือจะเป็นเรื่องของการประยุกต์ใช้งานในด้านความปลอดภัยนะครับ ก็จะเป็นการศึกษาด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ และวิเคราะห์ไวรัสหรือมัลแวร์ต่างๆ นอกจากนี้นะครับ ยังสามารถประยุกต์ใช้ในการซ่อมแซมหรือบำรุงรักษา Product นั้นๆ จากการศึกษาความล้มเหลวและปัญหาของ Product เพื่อปรับปรุงชิ้นส่วนที่ทำให้เกิดความเสียหาย แต่เรื่องของการ reverse engineering นะครับ ก็อาจจะต้องคำนึงถึงกฎหมายรวมถึงเรื่องของจริยธรรมด้วยนะครับ โดยการ reverse engineering นะครับ อาจจะไม่ใช่การ copy กันแบบตรงๆ แต่จุดมุ่งหมายของการ reverse engineering หรือวิศวกรรมย้อนกลับนี้ ก็เป็นการทำเพื่อความเข้าใจ และการจุดประกายให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ การพัฒนาระบบใหม่ๆ จากระบบเดิม ซึ่งช่องเรานะครับก็เคยพูดถึงการ reverse engineering อยู่บ่อยครั้ง และมักจะได้รับการวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากสำหรับการดึง character ต่างๆ มารวมไว้ใน เอส ยู วี ไฟฟ้าอย่าง Xiaomi วาย ยู เซเว่น นะครับ อย่างที่เราได้เคยสังเกตและมีผู้ชมหลายๆคนมาเสริมความคิดเห็นเพิ่มเติมนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าอย่างในส่วนของ shape ตัวรถ รวมถึงสีเขียวมรกตที่ว่าก็อาจจะเหมือนกับ Ferrari Purosangue จริงๆ ส่วนของไฟหน้านะครับ ก็มีหลายๆคนบอกว่ามีการประยุกต์ใช้งานดีไซน์คล้ายกับ McLaren ลักษณะล้อ ห้า ก้านนะครับ ก็ยังคงคล้ายกับ Ferrari รวมถึงสปอยเลอร์หลังทรงเดียวกับ Ferrari และในส่วนของชุดไฟท้ายนะครับ ก็คล้ายกับหลายแบรนด์ แต่ทาง Xiaomi นำมากลับด้าน แล้วปรับมิติเล็กน้อย อย่างรุ่นนี้นะครับ Aston Martin หนึ่งเจ็ดเจ็ด พอกลับด้านแล้วนะครับ ก็จะคล้ายกับ Aston Martin ดี บี อีเลฟเว่น แบรนด์นี้นะครับ Luxeed อาร์ เซเว่น ส่วนงานดีไซน์ภายในของ Xiaomi วาย ยู เซเว่น นะครับ ส่วนตัวก็อาจจะไม่ได้มองว่าเป็นการเลียนแบบ BMW ซะทีเดียว ซึ่งจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็อธิบายไปแล้วว่าคล้ายกับการลอกเลียนแบบ Huawei ที่จับมือกับแบรนด์ฉางอานอย่าง Avatr มากกว่า โดยในส่วนของคอนโซลหน้าสำหรับ Avatr นะครับ ก็มีจอ panoramic เช่นกัน ซึ่งจอนี้นะครับจะเป็นการแสดงค่าและ widget ต่างๆ ที่สามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการของเรา ส่วนลักษณะการออกแบบพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ก็มีปุ่มยื่นออกมาคล้ายๆกับพวงมาลัยของ Porsche ไม่แน่ใจว่าเป็นปุ่ม Drive Mode เหมือนกันหรือเปล่า ส่วนตัวนะครับก็มองว่าการจับจุดเด่นของแบรนด์ต่างๆ มาปรับแต่งและรวมเข้าด้วยกัน ก็เป็นอีกหนึ่งจุดขายของ Xiaomi อยู่แล้ว ซึ่งก็ไม่ได้แปลกใจอะไรมากนัก ซึ่งการพัฒนา Xiaomi วาย ยู เซเว่น นะครับ ทางคุณเหลยจินก็ได้ออกมาบอกว่า รุ่นเริ่มต้นของ Xiaomi วาย ยู เซเว่น ไม่ใช่รถยนต์ไฟฟ้าระดับเริ่มต้นเหมือนแบรนด์อื่น แต่เทียบเท่ารุ่น Pro หรือรุ่น Pro Max หรือรุ่น Ultra ของแบรนด์อื่นๆ และเน้นย้ำว่านี่ไม่ใช่การอวด แต่มันคือสิ่งที่เป็นไปตามการวางแผนไว้ เพราะทีมงานรถยนต์ไฟฟ้า Xiaomi ได้ใช้ความมุ่งมั่นเป็นอย่างมากในการสร้างสรรค์รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้ ซึ่งทาง Xiaomi นะครับก็ได้มีการโปรโมทในเรื่องของ Xiaomi วาย ยู เซเว่น Max ที่มีการอัปเกรดมอเตอร์เป็น วี หก เอส Plus จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดความจุ หนึ่ง ร้อยหนึ่งจุดเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมง พร้อมแพลตฟอร์มสถาปัตยกรรมแรงดันไฟฟ้า แปดร้อยเก้าสิบเจ็ด โวลต์ โดยสามารถทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน สามจุดสองสาม วินาที รีดแรงม้าได้ถึง หกร้อยเก้าสิบ แรงม้า top speed สูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งก็ได้ทดสอบการทำเวลาที่สนามเจ้อเจียง International Circuit โดยเวลาดีที่สุดนะครับอยู่ที่ หนึ่ง นาที สี่สิบสามจุดสามแปดสี่ วินาที โดยเคลมว่าทำเวลาได้ดีกว่า Lamborghini Urus ที่ทำเวลาในสนามเดียวกันนะครับได้ที่ หนึ่ง นาที สี่สิบสี่จุดหกหนึ่งศูนย์ วินาที และมีการเผยอีกหนึ่งไฮไลท์ของรถยนต์ไฟฟ้า Xiaomi นะครับ นั่นก็คือเรื่องของ Xiaomi Customization Service ที่สามารถปรับแต่งรายละเอียดของ Xiaomi เพิ่มเติมได้ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชุดแต่งต่างๆ ตามสไตล์หมีงอก รวมถึงการออกแบบ custom สีเอง โดยทางคุณเหลยจินนะครับก็ได้ยกตัวอย่างสีพิเศษจากการ custom มา สอง สีนะครับ นั่นก็คือสีม่วงประกาย และสีเขียวมะนาวอมเหลือง และสำหรับไทม์ไลน์การทำตลาดของรถยนต์ไฟฟ้าจาก Xiaomi ในต่างประเทศนะครับ ก็มีข่าวว่าจะเริ่มลุยในตลาดยุโรปเป็นที่แรกในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการวิจัยและเตรียมความพร้อมสำหรับการเข้าสู่ตลาดยุโรปอย่างจริงจัง ส่วนการมาประเทศไทยนะครับ เราก็ไปพบว่าทางคุณเวล จากช่องเวลดันการันตี ได้ออกมาอัปเดตในช่วงต้นเดือนกันยายน ว่าทาง Xiaomi ได้จดโดเมนในประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว โดยใช้ชื่อ Xiaomi อี วี ดอท ที เอช ซึ่งก็อย่างที่เขาระบุไว้เลยนะครับว่าตอนนี้ขนาดในประเทศจีนยังผลิตไม่ทันส่งมอบเลยด้วยซ้ำซึ่งความน่าสนใจและความพิเศษของรถยนต์ เอส ยู วี ไฟฟ้าอย่าง Xiaomi วาย ยู เซเว่น ที่ทำให้ได้รับยอดจองถล่มทลาย ก็มีอยู่มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบช่วงล่าง ที่ทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์ต่างๆ และชิปประมวลผลของ NVIDIA นะครับ โดยสามารถรับรู้สภาพถนน พร้อมปรับความหน่วงและความแข็งของช่วงล่างล่วงหน้าได้ ซึ่งระบบนี้นะครับรองรับการอัปเดตแบบ โอ ที เอ โดย Xiaomi ได้โชว์การตอบสนองของช่วงล่าง Xiaomi วาย ยู เซเว่น ในการขับผ่านลูกระนาดต่างๆ ด้วยความ smooth แต่ยังคงทรงตัวได้ดีในขณะเข้าโค้ง ซึ่งทาง Xiaomi นะครับเซตองศาวงเลี้ยวที่แคบ จากระบบอัตราทดพวงมาลัยแบบแปรผัน วี จี อาร์ ช่วยให้รถมีเสถียรภาพมากขึ้นแม้ขณะขับขี่ในความเร็วสูง พร้อมปรับความยืดหยุ่นในความเร็วต่ำ นอกจากนี้นะครับยังมีผลทดสอบการขับขี่ Xiaomi วาย ยู เซเว่น ด้วยความเร็วสูง ในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็นระยะทาง สามพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตร โดยทำการชาร์จถึง สามสิบ ครั้ง แต่ละครั้งนะครับใช้เวลาราวๆ สิบถึงสิบสอง นาที พบว่าระบบทุกอย่างนะครับปกติ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทาง Xiaomi ไปขับที่ไหนนะครับ ถ้าดูจากภาพนี้จะเห็นได้ว่าสนามนี้แมงเม่าเยอะมาก ถ้าใช้ระบบช่วยเหลือการขับขี่หรือว่าใช้ระบบตรวจจับเป็นกล้องความละเอียดสูงรอบคันจะทำงานได้ดีหรือเปล่า ส่วนไฮไลท์อื่นๆของรถยนต์ไฟฟ้า Xiaomi วาย ยู เซเว่น ก็มีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแบตเตอรี่รูปแบบใหม่ โดยเป็นแบตเตอรี่แรงดันไฟฟ้า แปดร้อย โวลต์ รองรับการชาร์จเร็วที่ ห้าจุดสองสี่ ชาร์จจาก สิบถึ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ใน สิบสอง นาที ซึ่งทาง Xiaomi วาย ยู เซเว่น นะครับ เคลมระยะทางในรุ่นเริ่มต้นว่าวิ่งไกลถึง แปดร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จ มาตรฐาน ซี แอล ที ซี จากการใช้แบตเตอรี่ขนาดความจุ เก้าสิบหกจุดสาม กิโลวัตต์ชั่วโมง กับ Xiaomi วาย ยู เซเว่น รุ่นเริ่มต้น โดยเคลมการทำระยะทางได้ดีกว่า Porsche Macan Electric ที่ใช้แบตเตอรี่ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ แต่วิ่งได้ที่ เจ็ดร้อยสอง กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จ มาตรฐาน ซี แอล ที ซี หรือจะเป็น Mercedes-Benz อี คิว เอส เอส ยู วี ที่ใช้แบตเตอรี่ขนาดความจุ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดแปด กิโลวัตต์ชั่วโมง แต่วิ่งได้ เจ็ดร้อยสี่สิบสอง กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จ มาตรฐาน ซี แอล ที ซี เช่นเดียวกัน ส่วนรุ่นท็อปนะครับ ก็จัดสมรรถนะและพละกำลังมาเต็มระบบด้วยแรงม้าที่ หกร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิด แปดร้อยหกสิบหก นิวตันเมตร สามารถทำความเร็วจาก ศูนย์ถึง ร้อย ได้ใน สามจุดสอง วินาทีเท่านั้น มีการปรับแต่งกล่องควบคุมใหม่ โดยการรวมหลายๆโมดูลควบคุมไว้ในที่เดียว ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการควบคุมโดเมนการขับขี่และระบบช่วยเหลือที่จะมีชิปประมวลผลการขับเคลื่อนที่สื่อสารกับไลดาร์ เรดาร์คลื่นมิลลิเมตร กล้องความละเอียดสูง การเชื่อมต่อ ห้าจี และส่วนของการควบคุมห้องโดยสารที่จะมีชิปเซ็ตประมวลผลการทำงานต่างๆภายในห้องโดยสาร ผู้ช่วยเสียงอัจฉริยะ การเชื่อมต่อบลูทูธ Wi-Fi การนำทางและการแสดงผล รวมถึงส่วนของการควบคุมการอัปเดตต่างๆ ซึ่งทาง Xiaomi นะครับก็ได้เผยว่าในส่วนของระบบขับขี่อัจฉริยะใช้ชิปประมวลผลของ NVIDIA Thor ที่มีพลังในการประมวลผลสูงถึง เจ็ดร้อย Trillion Operation per Sec เรดาร์คลื่นมิลลิเมตร โฟร์ ดี อีกหนึ่งตัว กล้องความละเอียดสูง สิบเอ็ด ตัว และเรดาร์อัลตราโซนิกอีก สิบสอง ตัว และช่วงล่างของ Xiaomi นะครับยังเป็นโช้คอัพแบบปรับระดับความหน่วงได้อย่างต่อเนื่องซึ่งอีกหนึ่งจุดพีคนะครับ นั่นก็คือภายในห้องโดยสารของ Xiaomi วาย ยู เซเว่น ที่มีการติดตั้งจอแสดงผลพาโนรามา Xiaomi Hypervision Sky Screen โดยเป็นจอ แอล อี ดี ขนาดยาวถึง หนึ่งจุดหนึ่ง เมตร ความละเอียด Super Retina เคลือบหน้าจอถนอมสายตา ที่สามารถแสดงวิดเจ็ตต่างๆ ภายในรถ และสามารถปรับแต่งได้เบาะหน้านะครับ ก็เป็นเบาะแบบ Zero Gravity ที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ หุ้มด้วยหนังนัปป้า โดยภายในนะครับมีการออกแบบจากการใช้โครงสร้างถึง สิบสอง ชั้น สำหรับเบาะผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ก็สามารถปรับไฟฟ้าได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศาเช่นเดียวกัน ส่วนในเรื่องของการออกแบบดีไซน์ภายนอกนะครับสำหรับ Xiaomi วาย ยู เซเว่น ก็มีการออกแบบภาพรวมในลักษณะ Muscle เอส ยู วี ที่มีความโดดเด่นของ shape ทั้งในส่วนของซุ้มล้อหน้าและซุ้มล้อหลัง โดยจะเน้นความโค้งมนในทุกมิติของตัวรถ โคมไฟหน้าทรงหยดน้ำ โดยใช้ชุดไฟแมทริกให้แสงสว่างกว้างถึง หนึ่ง ร้อยแปดสิบ องศา คั่นด้วยชุดไฟ ดี อาร์ แอล ส่วนชุดไฟท้ายนะครับก็เป็นไฟแบบ แอล อี ดี Halo ที่ออกแบบเรียบง่ายเชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่ง ออกแบบช่องรับลมขนาดใหญ่ และคำนึงถึงหลัก Aerodynamic โดยช่องรับลมด้านหน้านะครับก็เป็นแบบ Adaptive ที่ความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตร ซึ่งหากมีการปิดช่องรับลมด้านหน้านะครับ ลมก็จะไหลผ่านในส่วนของกระโปรงหน้า ที่ออกแบบรับกับซุ้มล้อแบบ Jump Shoulder Line ผ่านในส่วนด้านข้างและด้านบนของตัวรถ ซึ่งด้านบนของตัวรถนะครับก็มีการออกแบบสปอยเลอร์แบบกลวงทำให้ลดแรงต้านอากาศได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งในส่วนของมือจับเปิดประตูนะครับก็เป็นแบบ pop-up ไฟฟ้า ที่ทำมาเพื่อลดแรงต้านอากาศเช่นเดียวกัน ส่วนด้านข้างนะครับในส่วนของหลังซุ้มล้อหน้า จะมีการเจาะและติดตั้งกล้องความละเอียดสูง รวมถึงการออกแบบเส้นสายตัวถังด้านข้างให้มีความโค้งมน รับกับดีไซน์ภาพรวมของตัวรถ และในส่วนของฝาท้ายนะครับก็มีการออกแบบในลักษณะของ Ducktail ซึ่งการออกแบบลักษณะนี้นะครับทำให้ได้ค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสี่ห้า ซี ดี เท่านั้น และทาง Xiaomi นะครับยังเคลมอีกว่าการออกแบบลักษณะนี้ทำให้รถยนต์ไฟฟ้าอย่าง Xiaomi วาย ยู เซเว่น วิ่งได้ไกลขึ้นอีก ห้าสิบเก้า กิโลเมตร มาตรฐาน ซี แอล ที ซี โดยมิติตัวถังนะครับจะมีขนาดความยาวอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยแปด มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ สามพัน มิลลิเมตร พร้อมติดตั้งล้ออลลอยขนาด สิบเก้า และ ยี่สิบ นิ้วตามรุ่นย่อย ในส่วนของดีไซน์ภายในนะครับ ก็จะเน้นความหรูและล้ำสมัย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหน้าจอ Xiaomi Hypervision Panoramic Sky Screen ที่สามารถแสดง widget ต่างๆ และในส่วนของคนขับนะครับ ก็จะมาพร้อมพวงมาลัย Multifunction สาม ก้านหัวตัดท้ายตัด และกล้องตรวจจับสภาพพร้อมของผู้ขับขี่ เบาะคู่หน้าแบบ Zero Gravity จอกลางขนาด สิบหกจุดหนึ่ง นิ้ว ซึ่งสามารถติดตั้งจอเสริมสำหรับผู้โดยสารตอนหลังได้อีก สอง จอ ส่วนถัดจากจอกลางลงมานะครับ ก็จะเป็น Wireless Charger ช่องวางแก้วน้ำ และช่องเก็บของ โดยในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ก็จะมีแอร์หลังมาให้พร้อมจอควบคุมแบบทัชสกรีน ซึ่งภายในห้องโดยสารนะครับ มีการควบคุมและประมวลผลโดยชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon แปด Gen สาม สถาปัตยกรรม สี่ นาโนเมตร ซึ่งทาง Xiaomi วาย ยู เซเว่น นะครับ เคลมสัดส่วนภายในห้องโดยสารว่ามีความสะดวกสบาย และให้พื้นที่เหนือกว่า Tesla Model Y และ Porsche Cayenne โดย Headroom อยู่ที่ หนึ่งร้อย มิลลิเมตร สำหรับผู้โดยสารตอนหน้า ส่วน Headroom สำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ให้มาที่ เจ็ดสิบเจ็ด มิลลิเมตร และ Legroom อยู่ที่ เจ็ดสิบสาม มิลลิเมตร โดยมาพร้อมกับ สาม โทนสีนะครับ นั่นก็คือสีขาว สีดำ และสีเบจ ส่วนพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหน้านะครับ ก็สามารถรองรับได้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ลิตร ด้านหลังรองรับได้ที่ หกร้อยเจ็ดสิบแปด ลิตร เมื่อพับเบาะนะครับ จะรองรับความจุสัมภาระได้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ลิตร ห้องเก็บของส่วนอื่นๆอีก เจ็ดสิบเอ็ด ลิตร สำหรับขุมพลังและสมรรถนะของ Xiaomi วาย ยู เซเว่น นะครับ ก็ยังคงสร้างบนแพลตฟอร์ม Modena Platform จากทาง Xiaomi รุ่นเริ่มต้นนะครับ ราคาจะอยู่ที่ สองแส นห้าหมื่นสามพันห้าร้อย หยวน หรือถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะครับ ก็จะอยู่ที่ราวๆ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทบวกลบ ซึ่งจะมีออปชั่นเสริมต่างๆนะครับ ให้ลูกค้าเลือกเพิ่มเติมได้ ไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังนัปป้า หรือจะเป็นเบาะรูปแบบ Zero Gravity กระโปรงหน้าแบบเปิดปิดไฟฟ้า และระบบฟอกอากาศแบบ HEPA ส่วน Xiaomi เอส ยู เซเว่น Pro นะครับ ที่เป็นมอเตอร์คู่ โดยติดตั้งระบบช่วยขับขี่ อัจฉริยะ เซ็นเซอร์ ไลด้า และอุปกรณ์ตรวจจับต่างๆ ที่ทำงานร่วมกับ NVIDIA Drive เอ จี เอ็กซ์ Store พร้อมระบบช่วยเหลือการขับขี่ Xiaomi เอช เอ ดี และจอแสดงผล Panorama Sky Screen ราคาจะอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย หยวน หรือถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะครับ ก็จะอยู่ที่ราวหนึ่งล้านสามแสนบาท ส่วนรุ่นท็อปสุดนะครับ นั่นก็คือ Xiaomi วาย ยู เซเว่น Max จะเป็นการใช้แบตเตอรี่ เอ็น ซี เอ็ม ขนาดความจุ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งไกล เจ็ดร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จ และเป็นรุ่นเดียวที่รองรับการชาร์จแบบ ห้าจุดสอง ซี แพลตฟอร์มแรงดันไฟฟ้า แปดร้อยเก้าสิบเจ็ด โวลต์ ระบบระบายความร้อนรูปแบบเดียวกับ Xiaomi เอส ยู เซเว่น Ultra และเบรกคาลิเปอร์ Brembo สี่ Pot ราคาจะอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย หยวน หรือถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสน บาทบวกลบ ซึ่งสามารถกดออปชั่นเสริมได้อีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งกระจกมองข้างคาร์บอนไฟเบอร์ สปอยเลอร์หลังคาร์บอนไฟเบอร์ ducktail แบบคาร์บอนไฟเบอร์ สปอยเลอร์หน้าคาร์บอนไฟเบอร์ และช่องรับอากาศคาร์บอนไฟเบอร์ ภายในนะครับก็จะมีกาบบันไดคาร์บอนไฟเบอร์ พวงมาลัยทรงสปอร์ตคาร์บอนไฟเบอร์ และแผงแดชบอร์ดด้านหน้าแบบคาร์บอนไฟเบอร์ ก็ถือว่าเป็นการแต่งแนวซิ่งเต็มรูปแบบนะครับ ส่วนราคาก็ตามที่เห็นนะครับ เริ่มต้นที่ สามพัน หยวนไปจนถึง สองหมื่นเจ็ดพัน หยวน นอกจากนี้นะครับยังมีเรื่องของเบรก Brembo Max ที่เปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นสีแดงนะครับ แต่ยังคงเป็นเบรกแบบ สี่ พอร์ตเหมือนเดิม โดยค่าเปลี่ยนสีนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย หยวน ส่วนอัปเดตอื่นๆหลังจากเปิดสเปคนะครับ จะมีเรื่องของสีตัวถังที่เพิ่มเข้ามานะครับ โดยตอนแรกประกาศว่าจะเริ่มต้นที่ สาม สีแรกนั่นก็คือสีส้ม สีบรอนซ์ แล้วก็สีเขียวนะครับ แต่พอเปิดตัวแล้วนะครับ มีสีเพิ่มเข้ามาอีกมากมาย ให้ได้เลือกเพิ่มเติมถึง เก้า เฉดสี เพื่อความเหมาะสมของผู้บริโภคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสไตล์คลาสสิก สไตล์หรูหรา สไตล์สปอร์ต และสไตล์ที่ทันสมัย ในส่วนของล้ออลลอยนะครับ ก็มีให้เลือกเป็นล้อ ห้า ก้านถึง สี่ รูปแบบ สี่ ลวดลายด้วยกัน โดยมีให้เลือกตั้งแต่ขนาด ยี่สิบ นิ้ว และ ยี่สิบเอ็ด นิ้วตามรุ่นย่อย และสีภายในนะครับ ก็มีให้เลือก สี่ สี ส่วนเครื่องฟอกอากาศ HEPA ที่เป็นออปชั่นเสริมนะครับ จะเป็นระบบฟอกอากาศ สาม ชั้น โดยชั้นกรองด้านหน้าจะดักจับฝุ่นขนาดใหญ่และเส้นผม ชั้นกลางนะครับจะดักจับ พี เอ็ม สองจุดห้า แบคทีเรีย และอนุภาคเล็กๆ และสุดท้ายนะครับก็จะเป็นชั้นกรองอนุภาคระดับนาโน ป้องกันเชื้อราและลดการเกิดอาการแพ้ ดูดซับกลิ่นได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ Xiaomi วาย ยู เซเว่น สมรรถนะสูง ซึ่งอาจจะใช้ชื่อว่า Xiaomi วาย ยู เซเว่น จี ที ซึ่งเป็นที่สุดของ Xiaomi วาย ยู เซเว่น คล้ายกับซีดานไฟฟ้าอย่าง Xiaomi เอส ยู เซเว่น Ultra รถยนต์ไฟฟ้า Xiaomi วาย ยู เซเว่น ที่ถูกพรางตัววิ่งทดสอบที่สนามนูเบิร์กริง ประเทศเยอรมัน โดยเป็นการพรางตัวแบบเดียวกับ Xiaomi เอส ยู เซเว่น Ultra ซึ่งความแตกต่างที่พอจะสังเกตได้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าดูมีความเป็น wide body มากขึ้นจาก Xiaomi เอส ยู เซเว่น รุ่นปกติ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is change มากับเรา NEOTECH_THAILAND.